สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแซ่บนัวกับครัวบ้าน Tik เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Tik จะพาทุกคนมาทำเมนูผัดคะน้าปลาเค็มกินด้วยกันค่ะ ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันกับ Tik ได้เลยค่ะ Hello everyone, today I would like to present how to cook stir-fried Chinese kale with salted fish. Let's cooking together. ก่อนอื่นเราไปดูหน้าตาของวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง วัตถุดิบก็จะมีปลาเค็ม ผักคะน้า กระเทียม และพริกค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ Tik จะเริ่มจากการใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อทอดปลาค่ะ ทอดปลาโดยใช้ไฟกลางค่อนอ่อน โดยให้ปลาสุกทีละด้าน เมื่อทอดปลาให้สุกทั้งสองด้านดีแล้ว Tik ก็จะตักพักไว้ก่อน หลังจากนั้นก็จะไปแกะก้างปลาตรงกลางออก เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำการผัดเลยค่ะ Tik ก็จะใส่น้ำมันพืชที่เหลือจากการทอดปลาและกระเทียมบุบลงไป ผัดให้กระเทียมเหลืองหอม หลังจากนั้น Tik ก็จะใส่คะน้า พริก และปลาเค็มทอดตามลงไปค่ะ เมื่อผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสชาติกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีอยู่แค่2อย่าง ก็คือซอสหอยนางรม และน้ำตาลทรายค่ะ ชิมรสชาติให้เป็นที่ถูกใจ และผัดต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่ง เพื่อให้ผักคะน้ายังมีความเขียวและกรอบอยู่ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูผัดคะน้าปลาเค็ม ถ้าเพื่อนๆมองหาเมนูที่กินได้ทั้งกับข้าวสวยและข้าวต้ม ได้กินผักคะน้ากรอบๆและรสสัมผัสของปลาเค็มนัวๆ ก็ลองนำเมนูนี้ไปทำทานกันดูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Tik ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.